นี่พี่น้องน้ำพุสานะครับเราก็จะปลูกเป็นหน่อไม้นะครับ เอาไว้กินนะพี่น้องมื้อนี้เป็นแถวเลยครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหน่อไม้บัดนี้พี่น้อง นี่ก็ห่มประดู่เด้อพี่น้อง ปลูกไว้เป็นแถวเลยนะครับ ปลูกไว้ให้หมานอนเล่น เนี่ย สุดท้ายเบิ่งหน่อไม้นะพี่น้อง แล้วปลูกไปนะครับ ฝนตกมาหาดสองสามมื้อแล้วนะสิเริ่มออกแน่แล้วครับ โอ้กำลังเป็นตาแซ่บเลย นี่พี่น้อง ครับ โอ้มันก็อยู่ไหนแต่อันนี้ มักหญ้าปานหน่อไม้มันแม่นความเขาว่าอีหลีติ มันรู้พี่น้องเบียดกันอยู่ เดี๋ยวป่ะทางนี้ ไปบัดนี้เขาไปหา อีลอกได้พี่น้องอยู่ดอนฟังทางพุ่นครับ ฟังทางนี้ก็ที่เป็นผักหวาน เดี๋ยวเขาไปเบิ้งนะครับว่าสิมีบ่นะพี่น้อง พาเบิ้งทงนาให้ก็พี่น้องเมื่อคืนตกแห้งแห้งฝนนะครับ น้ำหงแล้วผม เริ่มเป็นทงนาแล้วครับ เดี๋ยวเขาไปเบิ้งกันพี่น้องว่ามีบ่นะครับ
แม่
พี่น้องเบิ้งต้นอันนี้ครับ ต้นโบราณนี่เลยพี่น้องต้นจิกมันบ่ ต้นจิกโบราณนะครับเบิ้ง ตะปุ่มตะปั๊มเลยครับ นะครับดอนนี่แหละพี่น้องที่ว่ามีอัน ที่ลอกนะครับครับไปเบิ้ง
ขึ้นว่ะ
หักขึ้น
อืมมันดินนุ่มๆ
นี่พี่น้อง เข้ามาก็เห็นละสองนะครับ
ดินมันนุ่มเลย
ปลูกต้นเดียวกินยังปีอีหลีพี่เดย <laughs> ยำออกออกเล็งขนาด นี่พี่น้อง มึงดูกำลังงามเลยครับ ดอกกำลังแซ่บเลยเนาะซุมนี้เนาะ
มีแจ่ว
เอาไปแจ่วเออเป็นจี้ตำแจ่วนะครับ นี่พี่น้อง งามเลยครับ ข้างนั้นเห็ดหยังนะ
เห็ดไคคือกัน
นี่เห็ดไข่โอ้อันนี้บานแล้ว นี่พี่น้อง
หอม
หอมบ่
หอม
เคลียร์หาพี่น้อง ลีดีดีเด้อครับ นี่น้ำใส่ใบไม้นะครับ นี่พี่น้องเห็ดนะครับเห็ดอิหยังนี่
น่าสิเห็ดหน้าขาว
เห็ดหน้าขาวนะครับ นี่ครับเอาไปแกงใส่กันพอดีต่อไปเป็นขั้นตอนการคั่วหน่อไม้เด้อพี่น้องนะครับเราสิคั่วให้มันสุกนะครับแล้วก็สิให้รสชาติขมของหน่อไม้มันลดลงนะครับเพื่อเวลาปรุงมันสิกลมกล่อมขึ้นนะครับ เราสิคั่วด้วยกันสิเติมพวกนะครับสิมีเกลือแล้วก็รสดีนะครับลงไป อืมให้หน่อไม้มันนัวนำ ผู้ใดสิไปเฮ็ดก็เฮ็ดได้เด้อครับ ใส่รสดีพร้อมเดี๋ยวแต่ผงชูรสนะครับบ่ได้ใส่
ถูก
แถวนี้ก็สิเฮ็ดเป็นแบบอ่าบุบเอานะครับทุบเอานะครับเพราะว่าคลิปคลิปที่แล้วเราสิเฮ็ดเป็นแบบฝานเปลือยเนาะครับ
อืม
น่าจะสุกเลยเนาะเป็นนี้เนาะ
สีเหลือง
สีเริ่มเปลี่ยนแล้ว
ชิมเบิ่ง ปิดไป
อืมพอดีปักขึ้นว่าเดี๋ยวบ่
จืดแล้วแม่นบ่
เจอแล้ว
โอเค
ได้แล้ว กินใบบักขามลงก่อนนะพี่น้อง นี่เป็นขั้นตอนการลวกอีหลอกนะครับ เราสิลวกไว้เฮ็ดกินตอนเช้านะพี่น้อง อีหลอกอีปุกนะครับ แถวนี้ได้แต่ตัวน้อยๆนะครับ คลิปก่อนนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆวิธีเฮ็ดอีหลอกนะพี่น้องก็คือหนึ่งนะครับเราที่เราใส่ใบบักขามลงไปนะครับแล้วก็มีใส่เกลือนะครับ แล้วก็น้ำก็ต้องเดือดเนาะเพื่อให้มัน
เดือดร้อยองศา
เพื่อให้มันบ่คัน
ลด ลดการคันของมันอืม
บางทีมันสิคันคอเดะถ้าเฮ็ดบ่ดีพี่น้องมันสิมีอาการคันนะครับ น้ำต้องเดือดนะครับแล้วก็ใส่ยอดบักขามลงไปใส่เกลือนะครับ เอา มันก็สิลวกพอนิ่มๆเอาไปแกงยามมื้อเช้านะครับตัวนี้
ได้ละ
นิ่มไป
นิ่มละ ใส่น้ำเย็น
หลังจากที่เรา อ่าต้มจนเดือดเนาะต้มเสร็จเราก็สิมา น็อกด้วยน้ำเย็นนะครับ นี่เป็นขั้นตอนการ ยองใบยะนางนะครับ เราสิคั้นแบบข้นๆเลยครับเขียวๆนะครับ
ชูรส เดี๋ยวมันเดือดแล้ว
เดี๋ยวละ